ประกาศิตราชามังกร บทที่ 4698 ยอมรับชะตากรรม ห้องโถงข้างเมืองซันมูน หลินเคอตงก็ถือคำสั่งสังหารไว้ในมือ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ด้านหลังหลินเคอตงมีผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดสีขาว ผมยาวสยายคลุมไหล่ใบหน้าเย็นชาและถือดาบอยู่ในฝักอยู่ในมือซ้าย รั่วหยาหินนางฟ้า100,000ก้อนเป็นทรัพยากรจำนวนมหาศาล หลินเคอตงพูดกับหญิงสาวที่อยู่ข้างหลังเขาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นเล็กน้อย โดยไม่หันกลับมามอง ท่านหลอดเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าทั้ง10พระราชวังจะสามารถรวบรวมหินวิญญาณอมตะจำนวน100,000ก้อนได้หรือไม่ยิ่งกว่านั้นจักรพรรดิได้สั่งห้ามไม่ให้ใครออกจากเมืองสุริยันจันทราอีก บันไดสู่สวรรค์กำลังจะลงมาจักรพรรดิต้องการให้คุณเร่งเตรียมการของคุณให้เร็วขึ้น เป็นการดีที่จะปีนบันไดเพื่อรับประสบการณ์บางอย่าง หลินรั่วหยาพูดด้วยเสียงต่ำ พึงพ่อขอให้เราเตรียมตัวเท่านั้นแต่ไม่ได้ให้ทรัพยากรได้กับฉันเลยฉันจะเตรียมตัวได้อย่างไร หลินเคอติงถูกคุมขังแต่มีคนส่งทรัพยากรให้เธอฝึกฝนทุกวัน พ่อลำเอียงเกินไป หลินเคอติงกรนเสียงดังอย่างไม่พอใจอย่างยิ่ง ท่านหลอดทรัพยากรของเมืองสุริยันจันทรากำลังลดลงเรื่อยๆและจักรพรรดิไม่มีทางเลือกอื่น ดังนั้นเขาจึงขอให้คุณเตรียมตัวและปีนบันไดสวรรค์เพื่อรับประสบการณ์ทันทีที่มันเปิดตัว และฉันก็กลัวว่าคำสั่งของสิบพระราชวังให้ข้าเป็นเพียงเรื่องโกหก มันเป็นการสมคบคิดถ้าคนของสิบพระราชวังไม่สามารถฆ่าเฉินผิงได้ แล้วเราจะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้อย่างไร แต่ถ้าคนของสิบพระราชวังสามารถฆ่าเฉินผิงได้ทำไมพวกเขาถึงเอาหินวิญญาณอมตะ100,000ก้อนออกไปนี่เป็นการสมคบคิดโดยสิ้นเชิง ยิ่งไปกว่านั้นผู้คนในพระราชวังทั้ง10นั้นล้วนแต่หยิ่งยโสและไม่มีความน่าเชื่อถือเลย ดังนั้นเจ้าชายองค์โตจึงไม่ควรถูกล่อลวง หลิน รั่วหยาชักชวนหลินเคอตงและวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของคำสั่งสังหารให้กับเขา ฉันไม่สนใจว่าพระราชวังทั้ง10แห่งจะมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ แต่ถ้าฉันฆ่าเฉินผิงและคนของพระราชวังทั้ง10ไม่กล้ามอบหินอมตะให้ฉัน ฉันจะนำทหารรักษาการของเมืองสุริยันจันทราและบทขยี้พระราชวังทั้ง10แห่ง พระราชวังในคราวเดียว อย่าลืมว่าสัญลักษณ์ของผู้บัญชาการองครักษ์จักรวรรดิอยู่ในมือของข้าแล้ว พ่อของข้ามอบคำสั่งขององครักษ์จักรวรรดิให้ข้า หินวิญญาณอมตะ100,000ก้อนก็เพียงพอสำหรับข้าที่จะทำลาย ผ่านแดนอมตะและกลายเป็นแชมเปี้ยนของเหล่าเจ้าชาย ความแข็งแกร่งมาเป็นอันดับแรก มีประกายแห่งความโลภในดวงตาของหลินเคอตง แม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าชายองค์โตแต่พรสวรรค์ของเขาไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก ดังนั้นเขาจึงอยู่แค่ระดับสูงสุดที่ระดับ 9 ของอาณาจักรมหายานเท่านั้น เขาพยายามมาหลายปีเพื่อฝ่าฟันสู่อาณาจักรอมตะ ในบรรดาเจ้าชายมากมายของพวกเขาเจ้าชายบางองค์ได้ทะยานไปถึงอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงอมตะแล้ว โดยเฉพาะเจ้าชายองค์ที่สี่หลินเคอฟานผู้ซึ่งอยู่ในอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงอมตะมานานหลายปี ทั้งสองคนไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แม้ว่าหลินเคอตงซึ่งเป็นเจ้าชายองค์โตจะใช้สถานะของพี่ชายเพื่อรังแกคนอื่นได้ แต่ความแข็งแกร่งของเขาไม่เท่าอีกฝ่าย ดังนั้นหลินเคอฟานจึงดูถูกเขา นี่เป็นปมในใจของหลินเคอตงดังนั้นเขาจึงอยากที่จะเหนือกว่าหลินเคอฟานมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามยิ่งเขากังวลมากเท่าไรโอกาสที่เขาจะก้าวไปสู่อาณาจักรการเปลี่ยนแปลงอมตะก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น การที่จะไปถึงระดับนี้ได้จำเป็นต้องมีพรสวรรค์ความแข็งแกร่งและโอกาส ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะต้องไม่มีเลย เจ้าชายท่าน อย่าพูดอะไรเลยข้าตัดสินใจแล้วข้าต้องฆ่าเฉินปิงและนำหินวิญญาณอมตะ100,000 ก้อนมาให้ได้ หากท่านเต็มใจที่จะไปพร้อมกับข้าก็ไปพร้อมกับข้าสิหากคุณไม่ต้องการไปคุณสามารถอยู่ในเมืองได้ แต่คุณไม่มีสิทธิบอกพ่อของคุณ หลินเคอตงขู่หลินรัวหยา ฉันเต็มใจที่จะตามไป เมื่อเห็นเช่นนี้หลินรัวหยาจึงได้แต่ก้มหัวลงอย่างช่วยไม่ได้ ในฐานะคนรับใช้ส่วนตัวของหลินเคอตง เธอจะไม่ติดตามหลินเคอตงได้อย่างไร ถูกต้องแล้วเมื่อฉันสืบทอดบัลลังก์ฉันจะแต่งตั้งให้คุณเป็นพระสนมของฉัน ฉันจะให้คุณมีตัวตนของคุณเอง และคุณไม่จำเป็นต้องเป็นสาวใช้อีกต่อไป หลินเคอตงคว้ามือของหลินรัวหยาและเริ่มคลำหา หลินรัวหอยามีสีหน้าว่างเปล่า เธอปล่อยให้หลินเคอตงเคลื่อนไหวร่างกายของเธอและในที่สุดก็กดเธอไว้ใต้ร่างของเขา นางไม่มีทางเลือกอื่นเพราะนางเป็นสายเลือดรองของตระกูลหลิน คนอย่างพวกเขาที่เป็นสายเลือดรองของตระกูลหลินทำได้แค่เป็นข้ารับใช้ใกล้ชิดของราชวงศ์เท่านั้น บทที่ 4699 การวิเคราะห์ ภายในประตูเหลียงอี้ บรรพบุรุษรูปแบบศักดิ์สิทธิ์และปีศาจอาเรกำลังเล่นหมากรุก ยังมีคำสั่งสังหารจากศาลยุติธรรมทั้ง10แห่งที่วางอยู่ตรงหน้าพวกเขาด้วย ศิษย์พี่ทำไมเฉินปิงถึงได้ทำให้คนในวัดขุ่นเคืองได้ในเวลาอันสั้นขนาดนี้ ทั้งยังสั่งให้พระราชวังทั้ง10ออกคำสั่งสังหารอีกด้วย ปีศาจอาเรถามหลังจากวางหมากรุกลง เจ้าไม่สังเกตเหรือว่าอาเรสวรรค์และโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว มีเพียงเฉินผิงเท่านั้นที่ทำได้ และเมื่อถึงเวลานั้นบันไดสวรรค์จะปรากฏขึ้นในไม่ช้า และโลกสวรรค์จะอยู่ในความโกลาหลอีกครั้ง ถ้าตอนนี้ทั้ง10พระราชวังออกคำสั่งฆ่า มันจะยิ่งเพิ่มความวุ่นวายเข้าไปอีกหรือไง อัญประกาศคู่ ยิ่งไปกว่านั้นผู้คนในวัดยังหยิ่งยโสมากพวกเขาจะใช้เงินไปทำอะไรต่างๆได้อย่างไร คำสั่งสังหารนั้นมีกลิ่นอายขององค์การสมคบคิดอย่างแน่นอน บรรพบุรุษแห่งรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า แล้วเราจะทำอย่างไรดีเราไม่ควรช่วยเด็กคนนั้นเหรอ เจิ้นโมถาม ช่วยเขาหน่อยได้ไหม จะช่วยเขาได้อย่างไร อาณาจักรของเราถูกกดขี่มากขนาดนี้ เราจะช่วยเขาได้อย่างไร บรรพบุรุษของรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ถาม เหล่าปีศาจยังคงนิ่งเงียบ นี่ไม่ใช่สวรรค์พลังของพวกมันถูกกดเอาไว้ไม่เพียงแต่พวกมันจะไม่สามารถเพิ่มพลังได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่พลังของพวกมันยังลดลงทุกปีแม้ว่าตอนนี้พวกมันต้องการช่วยก็ตาม พวกเขาทำไม่ได้ ปล่อยให้เด็กคนนั้นเสี่ยงดวงเองเถอะ อย่ากังวลไปเลย ชายชราผู้มีรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ยังวางหมากรุกไว้ แล้วพูดว่า ถึงตาคุณแล้ว ทั้งสองเริ่มเล่นหมากรุกไม่อยากไปใส่ใจกับเรื่องคำสั่งฆ่าอีกต่อไป และพลังที่ซ่อนอยู่มากมายในโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์ก็ได้รับคำสั่งสังหารนี้ในขณะนี้เช่นกัน แม้ว่าบางคนจะสงสัยคำสั่งสังหารนี้ แต่การล่อลวงของหินนางฟ้า100,000ก้อนก็ยังทำให้หลายคนถูกล่อลวง อย่างไรก็ตามเฉินปิงไม่ทราบเกี่ยวกับคำสั่งสังหารแห่งพระราชวังทั้ง10และผู้ฝึกฝนทั่วไปในอาณาจักรสวรรค์ก็ไม่สามารถรับคำสั่งสังหารนี้ได้เลย พี่เฉินขอแสดงความยินดีด้วย หยุนลี่เดินเข้าไปในห้องของเฉินผิงแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม นับตั้งแต่วิญญาณของหยุนลี่ถูกตัดขาดเขาก็เริ่มยิ้มมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดเขาก็หลบหนีจากการควบคุมของวัดได้ ในที่สุดฉันก็สามารถวิ่งเล่นอย่างอิสระและอยู่กับคนที่ฉันรักได้แล้ว พี่หยุนมีอะไรจะแสดงความยินดีด้วย เฉินปิงมองหยุนหลี่ด้วยความประหลาดใจ เขาไม่เข้าใจว่ามีข่าวดีอะไรเกิดขึ้น คุณจะรู้หลังจากลองดู หยุนหลี่พูดพร้อมกับกางกระดาษสีขาวออกตรงหน้าเฉินปิง เมื่อเฉินปิงเห็นเนื้อหาข้างต้น เขาก็ตกตะลึงและขมวดคิ้ว นี่คือคำสั่งสังหารจาก10วังสำหรับตัวเขาเอง ศิลาวิญญาณอมตะ100,000ก้อนเหรอ เจ้าทั้ง10วังช่างใจกว้างเกินไป ข้ามีค่าพอๆกับหินนางฟ้า100,000ก้อนเลยหรือ เฉินปิงถามหยุนหลี่ แน่นอนว่าคุณไม่คู่ควรแม้ว่าคุณจะคู่ควรพวกเราในพระราชวังทั้ง10ก็ไม่สามารถใช้หินวิญญาณอมตะ100,000ก้อนเพื่อล่าคุณได้ อย่าลืมว่าพวกเราเทพเป็นเผ่าพันธุ์ที่เหนือกว่า เราจะใช้สิ่งนี้ได้อย่างไร นี่มันวิธีประเภทไหนเนี่ย หยุนลี่พูดด้วยรอยยิ้ม นี่ไม่ใช่คำสั่งสังหารของศาลยุติธรรมทั้ง10ของคุณเหรอ เฉินผิงถามด้วยความประหลาดใจ ใช่แต่ฉันแน่ใจว่านี่ไม่ใช่คำสั่งสังหารที่พ่อของฉันออกแน่นอน เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะหยิบหินนางฟ้า100,000ก้อนออกมานี่คงเป็นคำสั่งของคนอื่น หยุนหลี่กล่าว คนอื่น มีใครใน10วังของคุณอีกไหมที่พลังยิ่งใหญ่เท่าพ่อของคุณ เฉินปิงรู้สึกสับสนมากสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เฉพาะปรมาจารย์ของ10วังเท่านั้นที่ทำได้หรือ พลังของพ่อข้าไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าที่เจ้าคิด มิฉะนั้นข้าคงไม่ถูกจองจำอยู่ในพระราชวังทั้ง10นานหลายร้อยปีหรอก อาจเป็นเพราะพ่อข้าเห็นว่าตะเกียงวิญญาณของข้าดับลง และคิดผิดว่าข้าได้ถูกคุณฆ่าตายดังนั้นพวกเขาจึงส่งคนมาแก้แค้น และคำสั่งฆ่าครั้งนี้ต้องออกโดยคนที่ถูกส่งมา หยุนลี่วิเคราะห์ แล้วคุณรู้ไหมว่าใครจะถูกส่งมา เฉินปิงถาม ถ้าฉันเดาถูกคนที่ถูกส่งไปก็ต้องเป็นฮั่วชิง เพราะมีเพียงเขาเท่านั้นที่กล้าทำเรื่องแบบนี้ เมื่อหยุนลี่เอ่ยถึงฮั่วชิงดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเป็นศัตรูอย่างเห็นได้ชัด บทที่ 4700 คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการชำระล้างร่างกาย ฮั่วชิง เจ้าหมอนี่แข็งแกร่งขนาด ไหนกันเนี่ย เฉินปิงต้องค้นหาก่อนนะว่าเขามีความแข็งแกร่งแค่ไหน หากอีกฝ่ายเป็นนักฝึกฝนในอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงอมตะ เฉินผิงจะต้องหาวิธีซ่อนตัว ความแข็งแกร่งของเขาเทียบได้กับของฉัน แต่เจ้าหมอนั่นฉลาดแกมโกงมาก และมีบุคลิกที่มืดมน เขาคงออกคำสั่งฆ่าเพื่อฆ่านกสองตัวด้วยหินก้อนเดียว เมื่อถึงเวลานักบำเพ็ญตบะหลายคนจะเห็นคำสั่งฆ่าและ พวกเขาจะต้องกลัวมันอย่างแน่นอน หลังจากฆ่าคุณแล้วเขา จะไปที่พระราชวังทั้ง10เพื่อรับรางวัล เมื่อถึงเวลานั้นพ่อของฉันจะไม่สามารถนำหินวิญญาณอมตะ100,000ก้อนออกมาได้ ในกรณีนี้พ่อของฉันจะถูกมองว่าไม่มีความน่าเชื่อถือเลย และฮั่วชิงก็จะบรรลุเป้าหมายในการทำให้พ่อของฉันขยะแขยงแล้ว หยุนลี่มีความคิดเห็นแย่ๆเกี่ยวกับฮั่วชิงอย่างมาก เขาอยู่แค่ระดับสูงสุดที่ 9 ของอาณาจักรมหายานเท่านั้น คุณไม่สามารถทำลายเขาหรือขับไล่เขาออกจากพระราชวังทั้ง10ได้หรือ นักฝึกหัดตัวน้อยเช่นนี้กล้าท้าทายปรมาจารย์พระราชวัง ดูเหมือนนะว่าคุณพระราชวังทั้ง10ไม่ดีอย่างนั้น เฉินปิงเมื่อได้ฟังคำพูดของหยุนหลี่ก็ยากที่จะจินตนาการได้ว่านักฝึกฝนมหายานเช่นนี้จะกล้าต่อต้านปรมาจารย์แห่งวัง เฮ้คุณไม่รู้เหรอว่าฮัวชิงมีคนอยู่เบื้องหลังเขา และการมาที่พระราชวังทั้ง10ของฉันก็เป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านเท่านั้น หยุนลี่พูดด้วยเสียงถอนหายใจ คนที่มีสายสัมพันธ์ เฉินปิงพูดไม่ออกเขาไม่คาดคิดว่าในสถานที่เช่นสวรรค์และอาณาจักรมนุษย์ จะมีปรากฏการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับคนที่มีสายสัมพันธ์ คุณต้องรู้ว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดามากในโลกฆราวาส มีแผนกไหนบ้างที่ไม่มี connection แล้วคุณจะทำอย่างไรต่อไปเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะปรากฏตัวก่อนที่บันไดจะปรากฏขึ้น ดังนั้นฉันจึงช่วยคุณไม่ได้ หยุนลี่ถามเฉินผิง ถ้าศัตรูมาเราก็จะสู้กับมันถ้าน้ำมาเราก็จะปิดกั้นมันด้วยดินเนื่องจากมีคนกำลังตามมาหาความตาย ฉันจะช่วยเขาในสายตาของฉันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการเชื่อมโยง เฉินปิงกล่าวอย่างใจเย็น ถ้าหัวชิงกล้ามาข้าหวังว่าเจ้าจะฆ่าเขาเพื่อป้องกันไม่ให้เขาก่อปัญหาให้พ่อของข้า หยุนลี่พูดกับเฉินปิง คุณกำลังขอร้องฉันอยู่เหรอ เฉินผิงยิ้ม ฉันคิดว่าคงเป็นอย่างนั้นฉันรู้กฎของคุณและฉันสามารถให้บางอย่างกับคุณได้ หลังจากหยุนหลี่พูดจบเขาก็หยิบม้วนกระดาษออกมาและส่งให้เฉินปิง นี่มันอะไรฉันไม่ต้องการเกราะนั่นมันไม่มีประโยชน์กับฉันเลย เฉินปิงถามหลังจากรับม้วนกระดาษไปแล้ว นี่คือคัมภีร์ชำระล้างร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเรา พวกเราซึ่งเป็นเทพมักจะแตกต่างจากมนุษย์ธรรมดาเสมอ แน่นอนว่าร่างกายของพวกเราไม่อาจเปราะบางได้เท่ากับมนุษย์ธรรมดา ดังนั้นพวกเราซึ่งเป็นเทพจึงชำระล้างร่างกายของพวกเรามาตลอด อัญประกาศคู่ แม้ว่าอาณาจักรของคุณจะดีขึ้นมาก อย่างรวดเร็วคุณยังสามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่มีระดับสูงกว่าได้ แต่คุณก็มีจุดอ่อนเช่นกันความเร็วในการปรับปรุงร่างกายของคุณไม่สามารถตามทันความเร็วในการฝึกฝนของคุณได้อีกต่อไป คุณควรทราบว่าเมื่ออาณาจักรของคุณพัฒนาขึ้น เทคนิคต่างๆ มากมายต้องการมันได้รับการสนับสนุนจากร่างกายที่แข็งแกร่ง ยิ่งร่างกายแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ เทคนิคก็จะยิ่งแข็งแกร่ง มากขึ้นเท่านั้น คุณมีคัมภีร์การกลั่นร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเรา ซึ่งอาจเป็นประโยชน์กับคุณได้ หยุนลี่พูดกับเฉินปิง เฉินปิงพยักหน้าเขารู้สึกว่าสิ่งที่หยุนหลี่พูดนั้นสมเหตุสมผล จริงๆ แล้วเฉินผิงยังรู้สึกได้ด้วยว่าความเร็วในการฝึกร่างกายของเขานั้นช้าเกินไป เจ้ามอบสิ่งที่เหล่าทวยเทพฝึกฝนให้แก่ข้า นั่นไม่ใช่การทรยศต่อเหล่าทวยเทพหรือ เฉินผิงถาม ฉันไม่ได้เป็นสมาชิกของตระกูลเทพอีกต่อไปแล้ว แล้วฉันจะถูกกล่าวหาว่าทรยศได้อย่างไร หยุนหลี่ยิ้ม อันที่จริงฉันยังรู้ด้วยว่าตระกูลเทพที่เราเรียกตัวเองว่านั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงเผ่าพันธุ์มนุษย์ ไม่มีตระกูลเทพในโลกนี้ เฉินปิงรู้สึกประหลาดใจเมื่อมองไปที่หยุนหลี่เขาไม่คาดคิดว่าจิตใจของหยุนหลี่จะแจ่มใสได้ขนาดนี้ เมื่อเขาเปิดม้วนหนังสือจู่ๆก็มีแสงสีขาวปรากฏขึ้นระหว่างคิ้วของเฉินปิง บูม ในทันใดนั้นข้อมูลจำนวนนับไม่ถ้วนก็ไหลท่วมเข้าสู่ทะเลจิตสำนึกของเฉินปิง คัมภีร์ชำระล้างร่างกายของเหล่าเทพนั้นพิเศษจริงๆ มันแข็งแกร่งกว่าคัมภีร์ชำระล้างร่างกายของตระกูลชำระล้างร่างกายโบราณหลายเท่า บทที่ 4701 การฝึกร่างกายด้วยภัยพิบัติสายฟ้า แต่เฉินปิงก็รู้เช่นกันว่ายิ่งเทคนิคการกลั่นร่างกายแข็งแกร่งมากเท่าใด ความเจ็บปวดที่เขาจะต้องทนเมื่อกลั่นร่างกายก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น การฝึกฝนร่างกายเป็นเรื่องยากเกินไป และยังต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก ซึ่งทำให้ผู้ฝึกฝนหลายคนละทิ้งการฝึกฝนร่างกาย และฝึกฝนในอาณาจักรแห่งศิลปะการต่อสู้โดยตรง ตกลงตราบใดที่ฉันพบหัวชิงฉันจะเอาชีวิตเขาอย่างแน่นอน เฉินปิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เอาล่ะถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่รบกวนคุณอีกแล้วคุณควรหาสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการฝึกร่างกายดีกว่า ด้วยความแข็งแกร่งของราชวงศ์เซียว การหาสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการฝึกร่างกายอาจเป็นเรื่องยาก หยุนลีกล่าวเฉินปิง เพราะการฝึกฝนร่างกายนั้นแตกต่างจากการฝึกฝนประเภทอื่น ดังนั้นเราจึงต้องพึ่งการโจมตีจากภายนอกเพื่อฝึกร่างกาย ถ้าฝึกแบบปิดประตูก็ไม่สามารถฝึกร่างกายได้เลย ดังนั้นจึงมีคนน้อยมากที่ฝึกร่างกาย เพราะยุ่งยากและไม่มีสถานที่ที่เหมาะสม พี่หยุนอย่ากังวลเรื่องการหาสถานที่เลย เฉินปิงโค้งคำนับ หลังจากเห็นหยุนหลีออกไปแล้วเฉินปิงก็พบกับเซียวหยวนซานทันที เขาอยากถามว่าในสมัยราชวงศ์เซียวมีสถานที่ใดบ้างที่เขาสามารถฝึกร่างกายของเขาได้ ทันทีที่เฉินปิงออกไปเขาก็เห็นจียุนและน้องสาวคนเล็กกำลังจูบและกอดกัน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำลังร้อนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา จากมุมมองของเฉินปิงทั้งสองคนอาจจะเคยฝึกฝนการฝึกฝนแบบคู่ขนานมาแล้ว คุณเฉิน เมื่อเห็นเฉินปิงจียุนก็รีบทักทายเขา จี้หยุนถึงแม้ว่าเจ้าจะมีดินแดนแห่งความอ่อนโยน แต่ก็อย่าลืมที่จะฝึกฝนหากเจ้ายังต้องการติดตามข้าเจ้าต้องเร่งพัฒนาทักษะการฝึกฝนของเจ้าให้เร็วขึ้น เฉินปิงกล่าวกับจี้หยุน ความแข็งแกร่งของเฉินผิงนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ หากความแข็งแกร่งของจี้หยุนไม่เพิ่มขึ้นและยืนนิ่งอยู่เช่นนั้น ช่องว่างระหว่างพวกเขาจะยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลานั้น เฉินปิงก็ไม่สามารถพาจี้หยุนไปด้วยได้แล้ว ตอนนี้ศัตรูที่เฉินผิงเผชิญหน้ากำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เกือบทั้งหมดอยู่ในระดับสูงสุดของระดับที่ 9 ของอาณาจักรมหายาน และยังมีนักฝึกฝนที่อยู่ในระดับอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงอมตะอีกด้วย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูเช่นนี้ หากความแข็งแกร่งของจียุนไม่เพิ่มขึ้น เขาก็จะปกป้องตัวเองได้ยาก คำสอนของนายเฉินถูกต้อง ฉันจะหาเวลาฝึกฝน จีหยุนพยักหน้าแล้วกล่าว เฉินปิงไม่พูดอะไรอีกและเดินตรงไปหาเซี่ยวหยวนซาน เมื่อเซียวหยวนซานได้ยินวัตถุประสงค์ในการมาเยือนของเฉินผิง เขาก็ดูอายทันที ท่านเฉินแม้ว่าดินแดนของราชวงศ์เซี่ยวของเราจะกว้างใหญ่ แต่สถานที่ฝึกร่างกายกลับมีไม่มากนัก สถานที่เล็กๆบางแห่งอาจไม่เหมาะกับท่านเฉินเลย เพราะการโจมตีที่ไม่เจ็บปวดแบบนั้นไม่ มันมีประสิทธิภาพมากในการทำให้ร่างกายอบอุ่น มันไม่มีความหมาย เซียวหยวนซานกล่าวด้วยความเขินอายอย่างยิ่ง จักรพรรดิเซียวไม่ต้องกังวลไปหรอกมันไม่ได้อยู่ในราชวงศ์เซียวหรอก ฉันจะไปหาที่อื่นเอง เฉินปิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม นี่เป็นวิธีเดียวเท่านั้นอย่างไรก็ตามไม่ควรมีสถานที่มากมายนักในโลกสวรรค์ทั้งหมดที่สามารถฝึกปรือร่างกายได้ มีผู้ฝึกฝนที่สามารถฝึกปรือร่างกายได้น้อยเกินไปจริงๆ เซียวหยวนซานกล่าว พ่อผมมีวิธีสร้างสถานที่สำหรับคุณเฉินเพื่อฝึกฝนร่างกายของเขา ขณะนั้นเสี่ยวเฟิงก็เดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว คุณคิดอะไรอยู่ เซียวหยวนซานถาม คุณเฉินฉันอยากรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับการฝึกร่างกายให้ผ่านภัยพิบัติสายฟ้า เสี่ยวเฟิงถาม แน่นอนว่าการฝึกร่างกายให้ผ่านภัยพิบัติสายฟ้านั้นดีที่สุด อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องยากมากสำหรับฉันที่จะยกระดับอาณาจักรของฉันเพียงครั้งเดียว เป็นไปไม่ได้เลยที่ฉันจะรอจนกว่าฉันจะยกระดับอาณาจักรของฉันและผ่านภัยพิบัติก่อนที่จะฝึกร่างกายของฉัน ใช่ไหม เฉินปิงกล่าวด้วยความสับสน แน่นอนว่าไม่นายเฉินไม่จำเป็นต้องปรับปรุงอาณาจักรของเขา เรามีผู้ฝึกฝนมากมายในราชวงศ์เซียว เราเพียงแค่ต้องค้นหาผู้ฝึกฝนบางคนที่กำลังจะฝ่าฟันและมารวมตัวกัน เมื่อถึงเวลานั้นมันจะแน่นอนก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกและสายฟ้า คุณเฉินต้องยืนหยัดเท่านั้นในระหว่างความทุกข์ยากจากสายฟ้านี้ การปล่อยให้ความทุกข์ยากจากสายฟ้าครอบงำร่างกายของคุณไม่เพียงพอหรือ เซียวเฟิงตามเฉินปิงไปเพื่ออธิบาย เมื่อเฉินปิงได้ยินเช่นนี้ดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นทันทีทำไมเขาถึงไม่คิดถึงเรื่องนี้ล่ะ เซียวหยวนซานก็รู้แจ้งและยกย่องซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่เป็นความคิดที่ดีความคิดที่ดี เฟิงเอ๋อ เจ้ารีบไปหาผู้ฝึกฝนที่กำลังจะฝ่าด่าน รวบรวมพวกเขาเข้าด้วยกันและสร้างเงื่อนไขให้กับนายเฉิน เพื่อปรับร่างกายของเขาด้วยภัยพิบัติสายฟ้า เซียวหยวนซานกล่าวตามคำสั่งของเซียวเฟิง เซียวเฟิงพยักหน้าและทำทันที